บรรยากาศของพี่น้องประชาชนที่รับชมคอนเสิร์ตโตโน่ภาคิน and The Duck นะคะในงานหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2566 พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
ค่ะ
ชาวยะลานะคะให้การต้อนรับโตโน่ภาคินและนักร้องนักแสดงค่ะเป็นนักร้องนักแสดงมากความสามารถและกลุ่ม ศิลปินจาก
ค่ะ
The Duck นะคะในการเยือนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเป็นการเปิดคอนเสิร์ตงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาโดยกิจกรรมแรกค่ะโตโน่ภาคินได้เข้าพบนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาที่ได้นำคณะค่ะมาร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจากนั้นได้ขึ้นเวทีโชว์ตัวพบกับพี่น้องชาวยะลาที่มารอยืนดูที่บริเวณเวทีร้านกาชาดยะลาอย่างใกล้ชิดค่ะพร้อมมีการแจกเสื้อกระเป๋าพร้อมลายเซ็นให้กับผู้ที่สมัครแอปพลิเคชันไทย ID ซึ่งเป็นระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลของกรมการปกครองค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะโตโน่ค่ะยังได้ร่วมถ่ายรูปกับผู้ที่มาซื้อบัตรตักสลากกาชาด200 บาทนะคะท่ามกลางพี่น้องประชาชนทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบและรวมไปถึงแฟนคลับโตโน่แห่กันมาถ่ายรูปไลฟ์สดที่หน้าร้านเวทีกาชาดกันอย่างคับคั่งนะคะโดยโตโน่ภาคินค่ะก็ได้บอกกับชาวยะลาว่าดีใจมากที่ได้มายะลาแล้วก็รู้สึกเป็นจังหวัดที่สวยงามสะอาดมากขอบคุณพี่น้องชาวยะลานะคะที่ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะจากนั้นค่ะโตโน่ภาคิน and The Dust นะคะก็ได้เปิดแสดงคอนเสิร์ตสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่บริเวณเวทีกลางงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตกันอย่างหนาแน่นด้านหน้าเวทีกลางอีกด้วยค่ะ